อ้าว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง โอ้ หมอกลงหลายพี่น้องเอ้ย ทางบ้านผมเนี่ยหมอกลงเยอะแล้วนี่ <coughs> ก็ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเอ้ย ฝนก็ว่าฝนสิส่งก็บ่ส่งจักเทื่อนี่ ก็หมอกก็กำลังลงพี่น้องนี่ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ก็คือไอ้พี่น้อง <coughs> คือช่วงนี้มันหมอกกำลังลงนี่ ถ้าข้าวผู้ใดหรือข้าวคนไหนนี่ นาคนไหนที่ใบมันยาวมันเยอะมันเฟื้อยนี่พี่น้อง อันตรายพี่น้อง มันสิเป็นโรคเด้ นี่คือจั่งไอ้คลิปที่ผมถ่ายให้เบิ่งมื้อวานนะพี่น้อง ไอ้ที่ใบมันยาวๆ เฟื้อยๆ นี่ เนี่ย เดี๋ยวเด้อ ยกตัวอย่างให้เบิ่ง เนี่ย ถ้าใบมันยาวมันเฟื้อยแบบนี้นะพี่น้อง อันตรายนะพี่น้อง มันเสี่ยงที่ข้าวมันจะล้ม เสี่ยงที่ข้าวจะเป็นโรค มันสิมีความเสี่ยงนะพี่น้อง เพราะว่านี่ ช่วงนี้เนี่ยปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้อง คือหมอกมันเยอะเด้พี่น้อง พอหมอกมันลง หมอกมันหลายนี่ มันจะทำให้มันเกิดความชื้นนะพี่น้อง พอเกิดความชื้นมันก็หมักหมมพี่น้อง พอมันหมักหมมปั๊บ มันไม่แห้งสักทีเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเชื้อรา แม่นบ่ แล้วบวกกับใบมันเขียว ใบมันเขียว ใบมันยาวนะพี่น้อง กับพวกหนอน พวกแมลง พวกไอ้ <coughs> เชื้อราแบคทีเรียไอ้หยังก็มันก็มักพี่น้อง นี่ เห็นบ่นี่ ยกตัวอย่างให้เบิ่งนี่ ดูต้นข้าวนี่ ดูเมล็ดข้าวนี่ เห็นบ่ เป็นเม็ดดำ เม็ดด่าง เม็ดลีบนะ มันบ่เต็มเลยนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ มันลักษณะแบบนี้นี่ เห็นบ่ คือมันออกรวงจนมันแก่แล้วนะ แต่ดูใบธงพี่น้อง มันออกฮวงจนมันแก่แล้ว เห็นบ่นี่ อันนี้ก็เริ่มเป็นเม็ดดำเม็ดด่างแล้วนี่ เห็นบ่ โอ้ คือบ่เห็นวะ นี่ จนคือมันจะแก่แล้วนะ แต่ใบมันยังเขียวอยู่นี่พี่น้อง ใบธงมันยังเขียวอยู่ เบิ่งตัวนี้ เอ้า เบิ่งตัวนี้ เห็นบ่ เบิ่งใบธงมันบัดนี้ ใบธงนี่เขียวยาวเฟื้อยนี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ คือเป็นเม็ดดำเม็ดด่างทั้งหมดเลยพี่น้อง ตรงนี้นะ มีก็ แล้วก็ล้มบ้าง ล้มด้วย เห็นบ่ นี่แหละผมถึงว่ามัน คือถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะ หรือว่าใส่ปุ๋ยช้า หรือว่าใส่ไอ้ไนโตรเจนเยอะนะ ยูเรียนะว่าง่ายๆ คือถ้าใส่เยอะนะ มันก็เป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง คือมันมีความเสี่ยงพี่น้อง มีความเสี่ยงที่เราจะได้ผลผลิตน้อยพี่น้อง คือมันเสี่ยง มันไม่คุ้มค่าแก่การลงทุนนะพี่น้อง คือว่าง่ายๆ ก็คือ ใส่ปุ๋ยหลาย ใส่ปุ๋ยเยอะ แต่กลับได้ข้าวน้อย แม่นบ่ นี่คือพอเราใส่ไอ้ ปุ๋ยไปเยอะปั๊บเนี่ย คือช่วงนี้น่ะ มันหมอกมันลง พอหมอกมันลงมันชื้น มันก็สิเป็นเชื้อรา แล้วก็ถ้ามันเขียวนี่ มันเขียวนี่ มันสิพวกแมลงพี่น้อง พวกแมลงมันจะชอบเลยพี่น้อง นี่ๆ เห็นบ่ มันจะมากัดกินแถวข้อรวงนี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ มันหักหมดเลยนี่ นี่ ตัวนี้ก็คือกันนี่ เห็นบ่นี่ มันหักเลยเด้นี่พี่น้อง นี่มันหักตรงนี้ หัก พอมันหักมันสิเฮ็ดให้ข้าวมันเหี่ยว มันบ่เต็มพี่น้อง มันมักเด้ พวกอิหยังล่ะ นี่มันหัก ข้อรวงมันจะหักเลยเด้พี่น้อง เห็นบ่นะ พอมันหักนี่มันสิใส่เม็ดบ่เต็มพี่น้อง เพราะว่าอิหยัง เพราะว่า ก็คือว่าเนาะ มันเขียวอะเนาะ มันเขียวเกินน่ะ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินน่ะ พวกแมลง พวกหนอน พวกไอ้แมลงเต่าทองบ่ คือศัตรูพืชน่ะพี่น้อง มันมักพี่น้อง ก็นี่เสียเลยพี่น้อง หม่องนี้คือเสียเลยนี่ นี่บริเวณนี้คือเสียเลย คือหม่องนี้นะพี่น้อง มันเป็นไอ้นาข้างทางเนี่ย นาข้างทางเนี่ยมันมีขี้งัวขี้ควายอิหยังมันไหลลงมาใส่ มันก็เลยงามกว่าเพื่อน แล้วบวกกับเจ้าของนานี่พี่น้อง เพิ่นใส่ปุ๋ยอัดเพิ่มเข้าไปอีก มันก็เลยแบบกลายเป็นเกินน่ะพี่น้อง พอมันเกินปั๊บกะ ตอนแรกกะสิเห็นงามอยู่แล้ว โอ้ย รวงใหญ่ รวงใหญ่ ใหญ่ยาว เขียวใหญ่ยาวนี่ โอ้ มัก เห็นบ่ ฮวงใหญ่ รวงใหญ่ใบยาวเขียว มักหลาย ดีใจ เห็นทีแรก แต่สุดท้ายนี่พี่น้อง เบิ่งผลผลิตมัน ผลผลิตมันไม่ได้เด้พี่น้อง มันบ่ได้เด้ มันไม่คุ้มแก่การลงทุน <coughs> เฮ็ดนาพี่น้อง บ่แม่นซื้อหวย ซื้อหวยนี่ ห้วย ถ้าเจ้าซื้อหลาย ถ้าซื้อเลขนี่ ซื้อหวยนี่ ยิ่งซื้อเยอะนี่ ถ้าถูกเยอะนี่ มันก็ยิ่งได้เยอะแม่นบ่ แต่ถ้าเฮ็ดนานี่พี่น้อง ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะนี่ มันไม่ได้เยอะเด้ ใส่ปุ๋ยเยอะนี่ มันได้ข้าวน้อยเด้พี่น้อง เผลอๆ อาจจะไม่ได้ก็ได้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ เฮ็ดนานี่ต้องพอดีพี่น้อง ต้องพอดี ถ้าทำเกินพอดีนี่มันจะเป็นแบบนี้นี่ เห็นบ่ เบิ่งเม็ดมัน เม็ดดำ เม็ดด่าง เห็นบ่ อันนี้สุกแล้วนี่ เห็นบ่ นี่ขนาดสุกนะนี่ สุกแล้วดูใบ ใบมันยังไม่เหลืองเลยนี่ เห็นบ่ คือข้าวนี่พี่น้อง <coughs> ข้าวนี่ ถ้าเม็ดมันเหลืองขนาดนี้เนี่ย คือใบมันไม่มีแล้วแหละ ใบมันจะกรอบหมดแล้ว ใบมันจะแดงหมดแล้ว ตามหลักแล้วนะ แต่อันนี้อะไร ข้าวมันสุกแล้วอะ แต่ว่าใบมันยังเขียวอยู่เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นก็พี่น้อง ก็ฝากเตือนกันพี่น้อง ฝากเตือนกัน เตือนกันปีหน้านะพี่น้อง ของใครปีนี้ที่เป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์พี่น้อง เป็นความรู้ ปีหน้าก็เราก็รู้แล้วที่นาเราตรงไหนตรงไหนมันควรจะใส่ปุ๋ย มันควรจะลดปุ๋ย ก็ระมัดระวังพี่น้อง โอ้ เป็นตาเสียดายเนาะ รวงใหญ่ใบยาว แต่สุดท้ายไม่ได้ข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ เสียหมดเลยพี่น้อง เสียหมดเลย บ่ได้ข้าว นี่แหละ โบราณเพิ่นว่า อิหยังนะ เฮ็ดดีได้ฟาง ถ้าทำทิ้งทำขว้างได้ข้าว <laughs> แม่นบ่ นี่มันเสียหมดเลยเด้พี่น้องนี่ ในเวิ้งนี่นะ เห็นบ่ ไอ้ที่มันเหลืองๆ นี่ เสียหมดเลยเด้นี่ กะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาฝากเตือนกันพี่น้อง ฝากเตือนกัน <coughs> ยาปุ๋ยก็อย่าใส่หลายพี่น้อง เสียเงินถิ่มซื่อๆ นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้มันบ่แม่นมันอันนั้นเด้พี่น้องนี่ บ่แม่นมันสุก ไอ้อันนั้นเด้ คือมันเม็ดดำเม็ดด่าง เม็ดไม่เต็มนะพี่น้อง เบิ่งใบมันนี่ เบิ่งนี่ นี่ขนาดเม็ดมันขนาดนี้ ใบมันยังเขียวอยู่นะพี่น้อง เกิน แถมยังล้มอีกต่างหาก เห็นบ่นี่ ไอ้ที่ไม่ล้มก็เม็ดด่าง ส่วนไอ้ที่เม็ดด่างๆ ก็ไม่ล้ม <laughs> โอ้ยเนาะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมาย มาเล่าสู่กันฟัง มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ใหญ่ยาวเขียวใหญ่ ไม่ค่อยดีพี่น้อง <laughs> โอ้ย เสียหมดเลยนี่ เสีย เสียพี่น้อง แบบนี้บ่ได้ บ่ได้นี่ โอ้ เสียหมดเลย อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม